2 เทคนิควิชามารโฆษณาบน Facebook 1. ส่องกลุ่มเป้าหมายที่คู่แข่งก็ใช้ยิงโฆษณาอยู่ 2. ส่อง ad หรือว่าส่องตัวคอนเทนต์นะครับที่คู่แข่งเขาใช้ยิงโฆษณาอยู่เช่นเดียวกันครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ ขออนุญาต disclaimer ก่อนว่า1เนี่ยผมไม่สนับสนุนให้เราไปลอกคู่แข่งตรงๆ แบบก๊อปมาดื้อๆเลยอย่างเงี้ยแบบคอนเทนต์เขาเขียนอะไรเราเขียนอย่างนั้นตามเลยนะครับ ซึ่งแบบนี้ไม่แนะนำนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่เป็นการไม่ดีต่อตัวคู่แข่งอย่างเดียวนะคือมันไม่ดีต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์เราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าคู่แข่งที่เราไปส่องหลายๆครั้ง มันก็มักจะเป็นเจ้าที่เป็นผู้นำอยู่ หรือว่าอาจจะขายดีกว่าเราหรืออะไรเงี้ยหรืออย่างน้อยก็ใกล้เคียงกันนะครับ การที่เราไปก๊อปเนี่ยคู่แข่งเขารู้ตัวแน่นอนนะ เพราะว่าผมมีลูกศิษย์ที่แบบพอขายดีขึ้นมายิงขึ้นมาเนี่ยยิงโฆษณาแล้วเป็นที่รู้จักขึ้นมาเยอะขึ้นเนี่ยก็จะมีปัญหาคล้ายๆกันนะครับก็คือโดน copy content นะฮะอันนี้คือข้อที่หนึ่งไม่สนับสนุนให้ copy กันตรงๆแบบ คือแบบไม่เปลี่ยนอะไรเลยอย่างเงี้ยเปลี่ยนแค่ชื่อเพจชื่ออะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะครับสำหรับข้อที่2นะครับก็คือต่อเนื่องกันเลยนะครับก็คือเจตนาของคลิปเนี้ยแค่อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยไปหาไอเดียแล้วก็ไปดึงไอเดียมาจาก คู่แข่งนะครับดึงจุดดีของแต่ละเจ้าหลายๆเจ้ามารวมกัน แล้วก็มาเป็นของตัวเองแล้วก็ผสมกับของตัวเองที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเข้าไปนะครับ ซึ่งแบบนี้ผมว่ามันดูดีกว่าด้วย แล้วมันก็เป็นประโยชน์กับตัวเรามากกว่าด้วยนะครับ แล้วก็พยายามแกะรอยว่าเอ๊ะทำไมคู่แข่งเขาเลือกทำคอนเทนต์อย่างนี้เขาเขียนอย่างนี้มันเป็นประโยชน์อะไรในมุมมองของลูกค้าอะไรเงี้ยผมว่าอย่างเงี้ยมันจะเป็นประโยชน์กว่า เพราะว่าบางทีเราไปส่องคู่แข่งเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ว่าคอนเทนต์ไหนอ่ะของเขาที่ขายดีหรือขายไม่ดีนะครับถ้าเราไปซี้ซั้วก๊อปมาดื้อๆตรงๆเนี่ยเราอาจจะไปก๊อปปี้ตัวคอนเทนต์ที่ขายไม่ดีมาแทนก็ได้นะเราอาจจะกลายเป็นแย่ก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรทำคือหาไอเดียแล้วก็พยายามถอดวิธีคิดว่าเอ๊ะทำไมเขาทำอย่างนี้พยายามวิเคราะห์นิดนึงนะครับแล้วก็เอาข้อดีในแต่ละเคสเนี่ยมารวบรวมแล้วก็มาเอาไว้เป็นของคอนเทนต์ที่เราทำขึ้นมาไว้ยิง ad ของตัวเองรวมถึงกลุ่มเป้าหมายด้วยครับ เรื่องที่1นะครับก็คือเวลาเราจะดูกลุ่มเป้าหมายที่คู่แข่งเขาใช้ยิง ad เนี่ยนะครับ1เนี่ยเราต้องโดน ad ของคู่แข่งอ่ะยิงมาหาใน Facebook ของเราก่อนนะอันเนี้ยวิธีนี้มันถึงจะทำได้นะครับคือมันไม่สามารถที่แบบเรานึกอยากจะไปดูของใครก็ดูได้ทันทีตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเราสามารถดูได้เฉพาะตอนที่เขาอ่ะยิงมาหาเรานะครับแล้วเราก็สามารถที่จะดูได้นะครับอย่างแล้วถามว่าเราจะโดนคู่แข่งยิงมาหาได้ไงผมเชื่อว่าโดยพฤติกรรมเรานะครับคือพอเราขายในสิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งสมมุติเราขายเกี่ยวกับอสังหาใช่ไหมตัวเราอะเราก็จะไม่พ้นว่าหนึ่งเราต้องเข้าเพจตัวเองอยู่ละแล้วเราก็ต้องหาข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องอสังหาอยู่แล้วนะครับในไม่ช้านะ Facebook ก็จะจับความสนใจเราเป็นคนที่สนใจอสังหาสนใจบ้านนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บนะเราก็จะโดน ad ยิงมาใส่นะอย่างช่วงนี้ที่ผมเจอ ad บ้านเนี่ยก็คือกำลังตะเวนดูบ้านอยู่นะครับ <laughs> อยากดูที่มันใกล้โรงเรียนลูกกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะทีเนี้ยผมก็เจอ ad อันนี้ยิงมานะครับ ถ้าเราเจอยิงมาปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าที่มุมขวาบนเนี่ยนะครับมันจะมีจุดๆๆใช่ไหมฮะ เนี่ยตรงนี้นะครับก็ให้เรากดตรงนี้นะครับจุดๆๆแล้วก็ why am I seeing this ad ภาษาไทยคือทำไมฉันจึงเห็นโฆษณานี้นะครับ คลิกปุ๊บเนี่ย ก็กดตรงนี้ได้เลยนะ advertiser choices นะครับ ภาษาไทยไม่รู้อะไรนะ ก็เป็นอันบนสุดที่กดได้นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้าไปเสร็จเนี่ย ก็จะเห็นว่าอ่านหนึ่งนะ ตัว Land House เนี่ยสำหรับ ad นี้เป็นหลักนะครับ คือเขาใช้นี่ similarities to their customer นะครับ ก็คืออะไรครับอันนี้ก็คือ look alike นะครับ audience แบบ look alike ก็คือเขาเนี่ย อาจจะไปเอา custom audience นะครับ ก็คือกลุ่มลูกค้าที่เขามีข้อมูลอยู่ ซึ่ง เป็นกลุ่มไหน อันนี้เราก็ไม่รู้ใช่ป่ะแต่ ปลายทางแล้วเนี่ยเขาเอากลุ่มลูกค้านั้นไปทำ look alike audience นะครับ ก็คือหาลูกค้าที่คล้ายกับกลุ่มตัวอย่างที่เขามีอยู่เดิมนะครับ ก็เป็นเทคนิคที่ทำไม่ยากนะ ถ้าใครไม่เคยทำเนี่ยก็ลองหาในช่องผมดูก็ได้นะ เรื่อง look alike audience นะครับ ก็มีวิธีสอนอยู่นะครับ อ่ะเสร็จปุ๊บนะ เจ้าเนี้ยเขาก็ไม่ได้จบแค่นี้นะครับ เขาก็มีการเซตตัว interest หรือ detail targeting หรือความสนใจต่างๆเนี่ย ครอบตัว look alike เจาะจงเข้าไปอีกทีหนึ่งคือเวลาทำ look alike ออกมาเนี่ย ตัวเลขต่ำสุดที่เราจะได้ออกมา มันจะประมาณ 690,000 คน 600,000 ปลายๆนะครับจำนวนคนที่โฆษณาจะเข้าถึงได้ แล้วพอเราใส่ detail targeting คุมเข้าไปอีกเนี่ย มันก็จะยิ่งเจาะจงมากขึ้นว่าเราก็จะได้คนที่กำลังสนใจบ้านหรืออะไรอยู่จริง ๆ นะครับ พอเราคลิกดูเนี่ย เราก็จะเห็น detail เลยว่าเขาเลือกอะไรไว้บ้างนะครับ เนี่ยก็มี Home and Garden House Real Estate Real Estate Investing นะครับ แล้วก็เนี่ย ตามนี้เลยนะครับ บ้านเดียว Property Finder แล้วก็มีชื่อแบรนด์ด้วยแสนสิริแล้วก็ชื่อแบรนด์ตัวเองด้วย Land and Houses นะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะว่า ถ้าใครมีความเข้าใจเรื่องการรวมกล่องแยกกล่อง intersect union อยู่แล้วเนี่ย นะครับไอสิ่งที่มันโชว์ตรงนี้มันจะไม่บอกว่าเขาแยกกล่องรวมกล่องหรือว่า intersect หรือ union ยังไง หรือ and หรือ or ยังไงนะครับ มันจะไม่ได้บอกตรงนั้นนะฮะ ก็อันนี้คือเราสามารถดูได้นะครับ ซึ่งเนี่ยเราก็ต้องวิเคราะห์ว่า อ๋อเขาเลือก คนที่สนใจลงนักลงทุนด้วยนะ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมครับ แล้วก็สนใจแบบเป็นลูกบ้านทั่วไปด้วย แล้วก็สนใจเว็บไซต์ที่เป็นพวก property listing ด้วยนะครับ พวกรวมเหมือนพวก DD property พวกนั้นนะครับ แล้วก็มีใส่ชื่อแบรนด์คู่แข่งเข้าไปด้วย แล้วก็ใส่ชื่อแบรนด์ตัวเองเข้าไปด้วย แล้วก็มีพวกหาสนใจบ้านใหม่ด้วยเนี่ย ให้เราวิเคราะห์อย่างนี้ออกมานะครับจะแบบก๊อปเอามาดื้อๆตรงๆนะ เพราะว่าถ้าเราวิเคราะห์อย่างเงี้ย เราจะไปต่อยอดได้ใช่ไหมว่าแบบ เฮ้ย อ๋อเขาใช้แบรนด์คู่แข่งไว้แสนสิริคำถามคือแล้วมันมีแบรนด์คู่แข่งอื่นๆให้ใช้อีกไหมล่ะ นอกจากแสนสิริอ่ะ หรือว่ามีแบรนด์อื่นที่มัน range ราคามันใกล้กับเรามากกว่าแสนสิริหรือแลนด์เฮาส์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมลองเลื่อนไปดู อันอื่นๆนะครับ เนี่ยเจออีกแล้ว Eden Estate นะ กดจุดๆๆนะครับ Why am I seeing this ad advertiser choices นะครับ นี่เห็นไหมอันนี้ก็เลือกแตกต่างกันเลย ก็คือเลือกพวกluxury resort นะครับ แล้วก็ business class นะครับ ก็คือเอาคนแบบมีกำลังซื้อที่สูงนั่นเองนะครับ เนี่ยผมก็โดนคนกลุ่มนี้ยิงมานะครับ คือตัวผมเนี่ยผมไม่ได้ นั่งเครื่องบิน business class เลยหรอกนะครับ ไม่ได้ตั้งแต่มีลูกไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศนานละ <laughs> แต่ว่า luxury resort เนี่ย ผมอาจจะอยู่กลุ่มนี้อะไรเงี้ยผมก็เลยโดนยิงนะครับ โดนยิงโฆษณามาใส่ แล้วก็มีช่วงอายุตรงนี้มี location ให้เลือกดูด้วยนะครับ แต่ว่า location ตรงเนี้ย ถ้าเจ้าที่ทำเขามีการปักหมุดแบบละเอียดหน่อยอ่ะ คือมันก็จะไม่โชว์ไอ้หมุดที่ละเอียดนะ มันก็จะโชว์แบบนี้แหละ โชว์กว้างๆหน่อยนะครับ จะไม่ได้ลงรายละเอียดในแง่แบบพิกัดลัติจูดลองติจูดก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ ซอยเขตอย่างเงี้ยไม่ได้ขึ้นขนาดนั้น ก็ส่วนใหญ่ ขึ้นเป็นแค่จังหวัดหรือว่าประเทศเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยเราก็สามารถทำอย่างเงี้ย กับ หลายๆคอนเทนต์ที่ ถูกยิงมาหาเรานะครับ ซึ่งถ้าเราพยายามทำอย่างนี้เป็นนิสัยนะ เราจะได้ไอเดียในการหาความสนใจใหม่ๆอ่ะเยอะขึ้นมากเลยนะครับ อย่างเช่นบางทีอ่ะผมเจอ ad ออฟฟิศให้เช่า ในเมืองเงี้ยยิงใส่ผมอ่ะผมก็จะแบบเอ้ย เขายิงหาคนอยากหาออฟฟิศให้เช่าเขายิงยังไงวะผมก็จะกดดูนะครับ แล้วก็จะแบบ save เก็บไว้ในสมองนะครับ โรงเรียนอินเตอร์ยิงใส่ผมปุ๊บเอ้ยเขาเซตยังไงวะเขาเลือกอะไรไว้บ้างนะครับ แล้วก็สมมุติมีโรงแรม 5 ดาวยิงใส่เอ้ยเขาเซตยังไงของแฟชั่นยิงใส่นะครับเขาเซตยังไงนะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะ ad ผมเนี่ยผมก็จะแทบจะไม่เคยเจอพวก เครื่องสำอางคลินิกความงามของอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงก็จะไม่เคยเจอเลย ผมก็จะไม่เห็น detail targeting พวกนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณก็จะเห็นแบบเพียบไปหมดเลยใช่ไหมครับ ของแม่และเด็กเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยเห็นนะ เห็นอย่างมากก็ของลงของเล่นนะครับ เพราะส่วนใหญ่พวกนี้เขายิงหาคุณแม่กันนะครับเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นี่คือเทคนิคที่1นะครับมาถึงเทคนิคที่2นะครับก็คือการส่อง ad ของคู่แข่งหรือจะเป็นเพจอื่นๆก็ได้ว่าเขาใช้คอนเทนต์แบบไหนยิงอยู่นะครับ ก็คือให้กดที่เดิมเลยจุดๆๆแล้วก็ why am I seeing this ad นะครับ เสร็จปุ๊บนะก็ให้เลือกadvertiser choices และก็เลือกนี่ครับ see ad detail in the meta ad library ก็คือล่างสุดนะครับ คลิกปุ๊บเนี่ยก็ เราสามารถเนี่ยกดดูคลิปดูอะไรกด ถ้าจะดูใหญ่ๆเนี่ยกด see ad details นะ แล้วก็กดดูคลิปดูแคปชั่น เนี่ยกดแคปชั่นดูเต็มๆได้ด้วยนะครับเนี่ยดูได้อย่างนี้เลยนะฮะแต่ข้อเสียก็คือเราดูไม่ได้นะว่ามันมี engagement หรือมี like comment share เท่าไหร่ยังไงบ้าง เราก็จะไม่รู้ว่า ad ตัวไหนที่แบบ engagement มันดีๆนะฮะก็จะดูได้พอเป็นไอเดียเป็นหลักเท่านั้นนะครับ จริงๆมันมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่ดูเป็น คอมเมนต์ได้เลยแต่เป็นตัวเสียเงินนะ ซึ่งผมก็ใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาเล่าอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน ถ้าสนใจก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันจะได้รู้ว่ามีคนอยากรู้นะครับ เนี่ยทีนี้ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่านี่ Land and House เนี่ยนะครับ ยิงอยู่ 490 ad นะครับ ยิง ad อยู่ 490 แบบ โอ้โห อย่างโหดนะครับ เสร็จปุ๊บนะ ก็เลื่อนลงมาดูได้เลยว่าเขายิงแบบไหนอยู่บ้างนะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ยิงแบบไหนอยู่บ้างนะครับ อันนี้เพิ่ง ad ค่อนข้างใหม่นะเห็นไหม total active time 18 ชั่วโมงเอง ตอนผมอัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับ คือต้องเข้าใจว่า ad เนี้ยเป็น ad ที่เขาแบบ active อยู่เลยนะ คือปัจจุบันณเวลาเนี้ยยิงอยู่เลยเนี่ย ปัจจุบันเลยตอนเนี้ยนะครับ คือถ้ามันไม่ได้ยิงอยู่มันจะไม่ขึ้นตรงนี้เลย คือถ้ากดปิดปุ๊บ มันแล้วมาดูหน้าเนี้ยมันจะหายไปเลยนะครับ เนี่ยก็ยิงอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โห สุดยอด ดูแล้วก็เคิมๆแล้วเนี่ย สวยๆ ทั้งนั้นบ้านนะครับ อ่ะ ทีนี้ ไอ้ข้างบนเนี่ยนะครับ มันจะมีชื่อเพจอยู่ เราสามารถพิมพ์เพจอื่น ๆ ที่เราอยากรู้ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นไหนๆก็ไหนๆละ ลองพิมพ์แสนสิริแล้วกันนะครับ <laughs> นะครับ ลองพิมพ์เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็ขึ้นเพจแสนสิริขึ้นมานะครับ ลองดูที่ follower เยอะๆ 1.7 ล้านนะครับ โอ้โห เกทับไปเลยครับ ยิง ad อยู่ 800 ตัวนะครับ เนี่ย ก็ไล่ดูเป็นไอเดียได้นะครับ เนี่ย ตรงนี้เราหาชื่อเพจทุกเพจได้หมดเลยนะ จะหาชื่อเพจผมก็ได้นะครับ สมมติพิมพ์เพจพกรนะครับ เนี่ยจะไปกดผิดโดมปกรณ์ลำนะเนี่ยผมก็ยิงอยู่ 120 แบบนะครับ นี่ เนี่ยก็มีรีวิว มีคลิปให้ความรู้ มีคลิปบิวกระตุ้นนะครับ มี testimonial เนี่ยก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบนะครับ อันเนี้ยก็เอาไว้ดูเป็นไอเดียได้นะฮะ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากย้ำนะครับ ว่าอย่าไปลอกเขาดุนๆนะก็พยายามดึงจุดดี แล้วก็ดึงวิธีคิด แล้วก็มาประยุกต์ใช้ในแบบของเราเองนะครับ แล้วก็รวบรวมของหลาย ๆ เจ้าที่ดีๆมาเป็นแบบของเรานะแล้วก็เสริมของเราเข้าไปด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์แนะนำหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องการตลาดออนไลน์ แล้วก็โฆษณาบน Google Facebook มาหรือว่าถามคำถามมาก็ได้นะครับ จะมาทำคลิปตอบให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ